ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกท่านนะครับ และเจริญพรญาติโยม ในวันนี้นะครับก็วันอาทิตย์เนาะ หายไปนาน1เดือนเต็ม วันนี้ทุกวันอาทิตย์เนี่ยที่เราเคยมาฝึกก็คือเราเคยฝึกทักษะของการฝึกทักษะภาษาบาลีโดยการนำไปใช้กับชีวิตประจำวันจากบทสวดมนต์นะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นการฝึกกับบทสวดพระปริตรนะครับ ซึ่งบทที่จะมาในวันนี้ก็คือบทอภัยปริตรเนาะ อย่างที่บอกครับว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ย เราหายไปนานเพราะว่าช่วงก่อนก็มีเรื่องของการสอบบาลีสนามหลวงด้วยนะ แต่อาจารย์คิดว่าก็สมควรแก่เวลาแล้ว อาจารย์ก็เคลียร์หน้าที่เสร็จแล้ว ในวันนี้ ก็จะมาเริ่ม ต่อนะครับ ซึ่ง ในวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมา ทบทวนเนื้อหาในการเรียนบาลีเนี่ยจากบทสวดมนต์นะ ไม่ว่าจะเป็นบทศาสนพิธี บทอนุโมทนาวิธีนะครับ รวมถึงบทสวดมนต์ต่างๆนะ โดยการสังเกตคำศัพท์และความหมายนะครับ รวมถึงบทบาทหน้าที่ของบทต่างๆในบทสวดนั้นๆนะ แล้วก็ประโยคทั้ง5วาจกนะครับ ข้อที่ควรสังเกตก็คือถ้าเราเนี่ยเรียนภาษาบาลีแล้วเราไม่สามารถที่จะตอบได้ ว่าที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นภาษาบาลีเหมือนกันนะ และยังตอบไม่ได้เลยว่าบทสวดมนต์เนี่ยมีกี่ประโยค เราไม่สามารถบอกได้ว่าประธานและกริยากุมภาคเนี่ย คืออะไรในบทสวดนั้นๆเนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่เป็นข้อที่ควรพิจารณาอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเรียนหลักภาษาแล้วไม่สามารถนำมาใช้ได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่อาจจะไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปเนาะดังนั้นในทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะ มาเรียนรู้ภาษานำหลักภาษามาใช้กับชีวิตประจำวันนะครับได้นำมาใช้จริงๆกับที่เราจะเจอโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับบทอภัยปริตเนี่ย หรือปริตที่เป็นไปเพื่ออภัยเนาะ จะ เป็นบทที่เราได้ยินในพระปริตนะยันดุนนิมิตังอวมังคารัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหดุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอแค่นี้ก่อนครับถามว่าบทสวดเนี่ยมีกี่ประโยคนะครับ แล้วก็ข้อที่2ครับบอกประธานและกริยาคุมภาคของบทสวดนี้ได้ไหม นะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลองหาดูก่อนนะอย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเราเรียนบาลีกันมาแล้วโดยเฉพาะนักเรียน 1-2 เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าตอบได้แล้วนะปท3นี่เรียนมาหลายหลายปีแล้ว2ปีอย่างเงี้ยก็น่าจะพอที่จะตอบได้นะดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับชั้นปทเลยเกี่ยวว่ากระบวนการเรียนรู้ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้นำหลักภาษามาใช้จริงๆหรือเปล่าหรือเรียนไปเพื่อการจำเฉยๆ นะถ้าเกิดใครที่เรียนไปเพื่อความจำเฉยๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะก็แค่มาปรับวิธีคิดทุกวันอาทิตย์ด้วยกันก็ได้จะได้นำภาษามาใช้จริงๆมาฝึกคิดไม่ใช่เรียนไปเพื่อจำตำราโอเคนะครับงั้นตั้งคำถามไว้ก่อนว่าบทสวดเนี่ยมีกี่ประโยค ข้อที่2นะประธานกับกริยาคุมภาคของบทสวดมนต์เนี่ยคืออะไรนะครับ ยันดุนิมิตังอมังครัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปัคขโหดุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโต บทสวดมนต์นี้มีกี่ประโยคนะครับ บอกประธานและกริยาคุมภาคของกริยาของบทสวดมนต์นี้ได้ไหม โอเค ให้เวลาคิดแล้วเนาะหาคุมภาคก็หาไม่ยากเลยใช่ป่ะดูแค่ท้ายๆเองเนาะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันสมมตินะว่าเราเนี่ยไม่ได้มาคุยกันแบบเนี้ยเราไปดูเอง วิธีการก็คือเราอาจจะไปเทียบกับอ๋อเดี๋ยวบอกกันนะบทสวดวันนี้เหมือนจะมีอยู่3บทเนาะเขาจะเปลี่ยนท้ายนะ วิธีการนะครับก็คือเราอาจจะไปเทียบคำแปลก็ได้ อันนี้ง่ายสุดเลยบางทีแบบอ้าวอาจารย์จะรู้ได้ไงอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ยากเลยครับเพราะเราเรียนบาลีมาแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเราเห็นคำแปลเนี่ยอาจารย์เชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่จะสามารถที่จะมองออกครับว่า คำแปลตรงเนี้ยมาจากคำไหน สำหรับใครที่เรียนบาลีเนาะ มุดเราบอกไม่รู้เลยว่ามีกี่ประโยคนักเรียนดูครับเราก็ไปลองเปิดบทสวดมนต์ที่มีคำแปลภาษาไทยนะครับอย่างเช่นอันนี้อาจารย์เปิดให้ปึ๊บ นะท่านบอกว่า ลางชั่วร้ายอันใดและอวมงคลอันใด เสียงนกเป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินชั่วอันไม่พอใจอันใดมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไปด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า พอเราอ่านคำแปลแล้วง่ายขึ้นไหม น่าจะพอตอบได้แหละว่ามีกี่ประโยค ไหนมีคนตอบว่าไม่น่าจะมีใครตอบ <laughs> ไม่กล้าตอบแน่ๆเลย นะอันนี้คือวิธีการนะในการฝึกผมบอกเลยว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลยแต่เราไม่เคยลองเฉยๆแล้วเราก็ไม่ฝึกก็เลยยากนะ เห็นคำแปลแล้วน่าจะตอบได้แหละว่ามีกี่ประโยคครับ คำตอบก็คือ2ประโยคใช่ไหมจะเห็นจากอะไรเห็นจากตัวกริยาตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมว่ามีคำว่า เนี่ยลางชั่วร้ายอันใดปึ๊บจนถึงมีอยู่เห็นคำว่ามีอยู่ไหม1อันใช่ไหมฮะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งคืออะไรครับวินาสเมนตุเนี่ยว่าอะไรจง ไม่ใช่จงพินาศนะวินาสเมนตุเนี่ยถ้าเกิดใครบอกว่าจงพินาศแสดงว่านักเรียน ขาดความละเอียดรอบคอบแล้ว เราเห็นคำว่าวินาสเมนตุไหมฮะมันน่าจะมาจากอะไรเอ่ย เห็นมอม้าเปล่า ถ้าเราเห็นมอม้าเนี่ยมอม้าอยู่อย่างเงี้ยนะ รู้เลยว่ามันน่าจะกลับไปเป็นแล้วนี่ก็หิตใช่ไหมมันคือวินาสังกับเอนติครับเอนตุครับเอนตุแปลว่าจงถึงเนาะ นะเอตรงเนี้ยคืออีอีเออี อีที่แปลว่าไปอ่ะ ที่แบบอี เอ ที่บอกว่า เอมายาไปไหมมันจะมียาที่แปลว่าไปอีเนี่ยก็แปลว่าไปเนาะไปหรือถึงนะฮะตรงเนี้ยเอนตุเนี่ยแปลว่าจงถึงนะจริงๆนั่นคือจงถึงซึ่งความพินาศครับอันนี้อีกปอหนึ่งสรุปก็คือมี2ประโยคด้วยกันครับ แล้วเป็นประโยคอะไรด้วย มียังโยอย่างเงี้ยประโยคอะไรประโยคยะใช่ไหมฮะโอเคงั้นใครดูไม่ออกนะเดี๋ยวดูฟึบเอา นะมียันดุนิมิตังก็คือยังครับยังเนี่ยยะใดเนาะทุนนิมิตตังเนี่ยคืออะไร ลางชั่วร้ายใช่ป่ะนิมิต นิมิตชั่วร้ายอันใด เนาะจะเนี่ยฮะมันมีจะตรงนี้แสดงว่ามีจะตรงนี้ด้วยใช่ไหมด้วยถ้าแปลโดยอัดแปลเพศช้าเนี่ยจะมีคำว่าด้วยมาด้วย1ตัวละ นิมิตก็คือลางแปลว่าลางชั่วร้ายอันใด ด้วยเนาะอวมงคลก็คืออะไรอวมงคลเขาแปลทับเลยอันใดด้วยอย่างเงี้ยครับโยจามนาโปสกุณัสสัทโธครับนี่ก็คือประธานอีกตัวหนึ่งคือโยสัทโธใช่ป่ะเสียงอ่ะเสียงใดใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่าเสียงอะไรก่อนเสียงของนกใช่ไหมเสียงของนก จามนาโปครับอันนี้คืออามนาโปกับจะใช่ไหมครับจะที่แปลว่าด้วย อามนาโปคืออะไร อันเป็นที่ ยังใจให้เอิบอาบแต่นี่ไม่ยังใจให้เอิบอาบใช่ป่ะคือเป็นที่ไม่ชอบใจอันใดครับ โอเคป่ะ เสียงนก เป็นที่ไม่ชอบใจอันใดด้วย ปาปักขโหปาปักขโห อันนี้คืออะไรบาปเคราะห์ครับ ต้องโยกคำว่าโยมาได้จริงๆแล้วบาปเคราะห์อันใด นะด้วย แล้วก็อะไรทุสุปินังอากันตัง อันนี้ก็อีกประธานหนึ่งใช่ไหมครับก็ต้องมียังด้วยสุบินอันชั่ว อันไม่พอใจ อันใด นะแล้วก็ด้วยนะฮะ แล้วก็โยกอะไรมาอัตถิมีอยู่เนี่ยโยกมาคุมภาคโหนติมีอยู่อะไรเงี้ยนะ1 ปอแล้วนะครับมีประธานเต็มไปหมดเลยประธานมีกี่ตัวเนี่ยมี1ตัวใช่ไหมยันดุนิมิต1ตัวเนี่ยดุนิมิตตัง1ตัวอวมังคลังก็ตัวที่2สัทโธตัวที่3ปาปะกโหตัวที่4แล้วก็สุปินันตังสุปินังใช่ไหม ตัวที่5มีประธานอยู่5ตัวแต่ผูกด้วยจะใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นประโยคยะด้วยมีโยมียังอะไรหมดเลยคราวนี้มาดูประโยคตะครับอีกประโยคนึงน่ะมีวินาสเมนตุ อาจารย์ขออย่างนี้ได้ไหมอ่ะขอเป็นอย่างนี้ดีกว่านักเรียนได้มองเห็นเนาะบางคนแบบฟังไม่ทันอะไรอย่างนี้วินาสเมนตุเนี่ยจริงๆก็คือวินาอะไรวินาสังครับกับเอนตุนะฮะ เห็นอันตุเนี่ยแสดงว่าต้องขึ้นประธานเป็นอะไรพหุวจนะแน่ๆใช่ไหมประธานพหุวจนะตรงเนี้ยอาจารย์โยกให้แล้วคือคำนี้ปรึ๊บ ก็คืออะไรเหล่านั้นเนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ยนะเหล่านั้นเมื่อกี้เนี่ยเราก็อาจจะโยกเป็นอะไรครับอ๋อ เป็นต้นใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เป็นต้นนะมีอะไรบ้างนะขอสิ่งเหล่านั้นนะฮะก็มี ลางอันชั่วร้ายเป็นต้นเนี่ยเหล่านั้นนะฮะ ทำไมฮะจงถึงซึ่งความพินาศไปด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า โอเคนะดังนั้นเนี่ยประโยคนี้นะ ถ้าเราตัดไปจริงๆก็คืออะไรมั่งมียังใช่ไหมฮะยังทุนนิมิตังอันนี้คือประธานตัวที่1ในประโยคยะโอเคป่ะ แล้วก็อวมังคลัญจะนี่ก็ต้องมีอะไรยังอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะต้องโยกมาเองนะฮะ แล้วพอมีจะก็ต้องมีจะทุกที่ใช่ไหมอันนี้ก็มีจะหนึ่งที่โยจามนาโปสกุณัสสัทโธอันนี้ก็ สัทโธนี่ก็เป็นประธานตัวที่3ใช่ไหม นะฮะมีประธานอยู่ ยันดุนิมิตัง1ตัวอมังคลังก็อีก1ตัว สัตโธตัวที่3นะมีโยด้วยปาปะกะโหก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับโยกอะไรมาโยด้วยเนาะ เราต้องโยก ยะมาใส่หมดเลยตุสุปินังก็คือ ประธานอีกตัวหนึ่งครับสุบินนะความฝันเนาะอันชั่ว กันตังเนี่ยมันมาจากอะไรนะเดี๋ยวก่อน กัมมะที่แปลว่าชอบอ่ะ แล้วบวกตะปัจจัยอ่ะอันนี้ไม่ชอบไม่พอใจอย่างเงี้ยครับแปลว่าไม่พอใจนะ โอเคก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อทั้งหมดเนี่ยยะหมดเลยใช่ป่ะแต่ไม่มีคุมภาคเลยก็เลยโยกคำว่าอะไรมามีอยู่ใช่ไหมฮะมีอยู่นักเรียนจะโยกคำว่าอัตถิมาก็ได้มีอยู่ โอเคไหมเนี่ยก็1ปอละปอที่1ครับ ปอที่2เนาะวินาสเมนตุเนี่ยต้องตัดบทเป็นเอนตุใช่ป่ะที่แปลว่าจงถึงเนาะเอเนี่ยฮะเอนี่แปลว่าถึงนะ ที่แปลว่า ไปมันสามารถแปลว่าถึงได้ใช่ไหมนะที่แปลว่าไปเนี่ยแปลว่าถึงได้ถึงซึ่งก็ต้องถึงซึ่งไปสู่ถึงซึ่ง แล้วเดี๋ยวบอกอาจารย์ A มาไม่ใช่หรอเดี๋ยวก่อนนะจริงๆเนี่ยกระบวนการทำตัวของตัวA ที่แปลว่ามาเนี่ยมันมาจาก R อุปสรรคบวกด้วยอีธาตุนะฮะ ในความ ไป พอรวมกันกลายเป็น A ใช่ไหมแปลว่ามาใช่ไหมแต่ตัวอีธาตุจริงๆเนี่ยที่แปลว่าไปเนี่ยฮะเวลาไปใช้เป็นอาขยาตเนี่ยมันก็แปลงเป็น A ได้เหมือนกันงั้นมันเลยแปลว่า แปลว่าไปหรือแปลว่าถึงได้คำว่า A นะ นะปกติเรียนท่องว่า A มาใช่ไหม A มาเนี่ย ตรงเนี้ยมันมาจาก อีธาตุในความไปบวกด้วย อุปสรรค R นะแล้วกลับความแปลว่ามา แต่จริงๆอีธาตุในความไปเนี่ยนะเวลาไปใช้งานจริงเนี่ยกระบวนการเนี่ยการสร้างตัวมันก็กลายเป็น A เหมือนกันแหละรูปอะ แต่เราไม่เคยเห็นไงเราใช้แต่ A หิใช่ไหมที่เราเคยเห็นนะ A หิจงมาจงมาอย่างเงี้ยเราก็ท่องมาโดยที่ไม่ได้ไปหาข้อมูลถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยเราก็จะอ๋อเอนตุเนี่ยมันเลยแปลว่าจงถึงได้เพราะว่าเนี่ยอีแปลว่าไปหรือแปลว่าถึงได้ นะฮะฟังตรงนี้ทันเปล่า นะประมาณนี้นะครับโอเค เราก็จะโยกประธานมาคือเหล่านั้นด้วยนะครับเพราะเป็นประโยคยะตะเนาะ ขอสิ่งเหล่านั้นนะจงถึงความพินาศไปด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า โอเคอันนี้ทันเปล่าครับ ได้ไหม เนี่ยเห็นไหมว่าประโยคเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยในบทสวดมนต์เนาะแต่ปัญหาคือเราอาจจะไม่ได้เคยเอาความรู้เนี่ย มาใช้เลยเพราะเราอ่ะ จะ เน้นการแปลด้วยความจำหรือแบบจำได้คือเก่งเงี้ยอาจารย์บอกเลยมันไม่ใช่นะภาษาเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าการที่เราแปลได้เป๊ะเหมือนในแบบแล้วคือเราเป็นคนเก่งในภาษามันไม่ใช่จริงๆแล้วการเข้าใจภาษาเนี่ยคือการที่เราฝึกเอาหลักการทางภาษาเนี่ยมาใช้บ่อยๆนะและสำคัญคือถ้าเราเห็นสิ่งที่เราไม่เคยแปลมาก่อนแล้วเราเริ่มจับ กระบวนการจับโครงสร้างได้เนี่ยแสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจ นะไม่ได้หมายความว่าเห็นแล้วแบบมืดไปหมดเงี้ยอันนี้แสดงว่าอะไร ต้องกลับมาทบทวนเนาะหมายถึงกลับเอาหลักมาใช้บ่อยๆนะครับโอเคนะงั้นบทนี้ได้ใช่ป่ะงั้นบทต่อไปก็ต้องได้เหมือนกัน <laughs> เหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเป็นธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุอาจารย์ถามว่ามีกี่ประโยค คราวนี้มันยังไม่กล้าตอบอีกเหรอ <laughs> โอ้ไม่มีใครสงสัยคนที่ดูในวันนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบเท่าไหร่ ไม่เป็นไรตอบในใจก็ได้นะอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับว่ามี2ประโยคใช่ไหมประโยคที่1เนี่ยมีประธานอยู่5ตัวด้วยกันใช่ไหม5บทก็คือ ยังดุนิมิตังแล้วก็ยังอวมังคลัง โยกสัตโธใช่ป่ะครับโยปาปะคะโหแล้วก็ยังสุปินังนะครับ โยกอัฐิมาคุมภาคส่วนปอที่2ก็คือ กริยาคุมภาคคือเอนตุใช่ป่ะแล้วโยกเตนะฮะแล้วก็อาจจะเป็น ยันดุนิมิ ตะ ตาทโยเนาะ นะก็คือสิ่งเหล่านั้นนะครับ โอเคนะ แล้วก็อีกบทหนึ่งครับยันดุนิมิตังอมังครัญจะเขาก็ท่านก็จะเปลี่ยนบทสุดท้ายเป็นสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุนะฮะ ลักษณะเดียวกันเลยนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์เนาะ <laughs> เนี่ยจริงๆวิธีการฝึกไม่ยากเลยนะเราแค่ไปหาหนังสือสวดมนต์แปลแต่ก็เลือกหน่อยที่ท่านแปลแบบอย่างเช่นบทสวดมนต์มนต์พิธีฉบับหลวงที่มีแบบแปลอย่างเงี้ยครับ นะที่ท่านแปลมาแล้วเราก็มาจับดูโครงประโยคนะครับอันเนี้ยสำหรับคนที่เริ่มเรียนบาลีไปแล้วนักเรียนน่าจะต้องทำได้แล้วนะแบบเนี้ยนะ ส่วนใครที่ไม่มีพื้นเลยก็ไม่เป็นไรก็คือเราจะเทียบไปก่อนเดี๋ยวพอเราเข้ามาเรียนในปีการศึกษาเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหมวันนี้มาแบบสั้นๆแต่คิดว่าได้ประโยคครับประโยคยะตะด้วยเนาะประโยคยะตะคือถ้า มีการพูดถึงอะไรใดใช่ไหมมันก็จะมีพูดถึงนั้นใช่ไหมโดยใช้ศัพท์เดียวกันแต่สังเกตครับว่าในที่เนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้ศัพท์เดียวกันเพราะว่า ยะเนี่ยมีแทนหลายคำใช่ไหมท่านก็เลยใช้ อาทิศัพท์มาแทนเลยว่าอันเนี้ยเป็นต้นเหล่านั้นนะฮะ โอเค นะครับก็ โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะใน อีกไม่กี่วันนี้เนาะก็ใกล้ที่จะประกาศผลแล้วนะครับจริงๆผลการสอบเนี่ยมัน ออกตั้งแต่ตอนที่เราเข้าไปสอบแล้ว <laughs> งั้นใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยผลการสอบเนี่ยจริงก็ไม่จำเป็นหรอกเราเอาเวลามาใช้ในการอะไรมาการฝึกดีกว่าเนาะฝึกทักษะเพิ่มเติมนะครับถ้าใครยังไม่รู้จะฝึกอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ ดูคลิปเก่าๆได้เนาะในการฝึกสำหรับใครที่เป็นนักเรียนใหม่นะครับหรือต้องการทบทวนไวยากรณ์เนี่ย ช่วง น่าจะเป็นปลายเดือนเนาะตอนที่เปิดปีการศึกษาเนี่ยอาจารย์ก็คงจะได้ทำ คอร์สไวยากรณ์เหมือนเดิม ซึ่ง ก็จะเป็นอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ PaliClinic ก็จะ เป็นคอร์สสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเรียนนะครับ หรือใครต้องการจะทบทวนโดยที่เรียนไวยากรณ์มาท่องมาทั้งปีแล้วก็ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจเอาไปใช้ไม่ได้เนี่ย ก็แนะนำครับ เดี๋ยวจะเปิดกลุ่มอีกครั้งหนึ่งคือกลุ่มที่ชื่อว่า PaliClinic จริงๆอ่ะมี มันเป็นอันเนี้ยเคยเทสกันแล้วรอบนึงเนาะ แต่อาจารย์จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนมิถุนาเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ที่จะได้เรียนรู้ก็คือเราได้เรียนรู้ไวยากรณ์นะครับ ทั้ง 7เรื่องที่ใช้ในการสอบเนาะ แล้วก็จะได้เรียนรู้โดยที่ อาศัยกระบวนการการเรียนรู้อย่างมีความสุขในการเรียนนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเคยเข้าไปแล้ว แต่คอร์สนั้นเนี่ยเป็นคอร์สที่เราเร่งด่วน เพราะว่าต้องใช้ในการสอบเนาะ แต่ในครั้งเนี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะว่าเราไม่มีเรื่องของเวลาในการสอบมากำกับ ดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็รอติดตามนะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าครั้งเนี้ยจะต้องจำกัด คนเข้าจริงๆแล้ว เพราะว่าอาจารย์ได้ข้อมูลจริงๆ หมาย <laughs> ถึงข้อมูลที่แบบว่า มีการควบคุมตัวแปรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ งั้นก็คอยติดตามแล้วกันเนาะ งั้นวันนี้นะครับก็อนุโมทนากับทุกท่านนะที่ได้เข้ามาติดตามเรียนรู้กับ PaliClinic แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ในการเรียนรู้ภาษา เป้าหมายสำคัญครับที่เราเรียนภาษาบาลีเนี่ยไม่ใช่เพื่อ การสอบอะไรเลยนะ จริงๆการที่เราใช้เวลาตรงนี้มาเรียนเนี่ยถือว่าเราได้ใช้เวลาในการที่เป็นผู้ที่สืบทอดคำสอนของพระองค์ อย่างน้อยที่สุดก็คือค่อยๆเรียนรู้ภาษาเพื่อเข้าใจและนำภาษาตรงนี้ครับหลักภาษาเนี่ยไปศึกษาธรรมะเพื่อเข้าถึงธรรมพุทธองค์น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดในชีวิตของเราที่เป็นมนุษย์ในครั้งนี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ